สวัสดีครับ พบกับผมทีเอ วันนี้มีฟุตบอลมาฝากกันอีกเช่นเคยครับ เป็นสกอร์สูงครึ่งแรกครับ คู่แรก แบรดฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้สถิติทั้งสองทีมนี้เคยพบกันมาแล้ว ห้า นัดหลังสุดนั้น เป็นการพบกันในศึก เอฟ เอ ครับ ไม่เคยพบกันในศึกพรีเมียร์ลีกเลยมาก่อน เนื่องจากแบรดฟอร์ดนั้นเลื่อนชั้นขึ้นมา จากสถิติ ห้า นัดหลังสุดนั้นเป็น ผลสกอร์ที่ออกมาดังนี้ สูง ห้า นัดรวด จากการพบกัน ห้า นัดหลังสุดของเลสเตอร์กับแบรดฟอร์ดนั้น วันนี้ผมให้สกอร์สูงครึ่งแรก ครึ่งควบลูกให้เล่นบอลสดนะครับ ส่วนคู่ที่ สอง เป็นคู่ระหว่างโบคุมเปิดบ้านรับการมาเยือนของแฟรงก์เฟิร์ต จากสถิติที่ผมไปเช็คมานั้น สิบ นัดหลังสุดนั้นโบคุมพบกับแฟรงก์เฟิร์ตทุกรายการนั้น ถือว่าสกอร์สูงครึ่งแรก สูงไปถึง เก้า นัดต่ำแค่นัดเดียววันนี้ผมจึงให้สกอร์สูงครึ่งแรก ไอทรอนแฟรงก์เฟิร์ตครับ ครึ่งควบลูกให้เล่นบอลสดครับ ส่วนคู่ที่ สาม เป็นคู่ระหว่างนิสเปิดบ้านรับการมาเยือนของ รับการมาเยือนของโอลิมปิกลียง ซึ่งจากสถิติที่ผมไปเช็คมานิสในการเฝ้ารังเจอกับโอลิมปิกลียงนั้นทั้งสองทีมนั้นเจอกันมาแล้ว สิบ นัดหลังสุดนั้นสูงไปถึง เก้า เกมต่ำแค่เกมเดียววันนี้ ผมจึงให้เล่นสกอร์สูงครึ่งแรกนี้ หนึ่งลูกมีแน่นอนครับ ให้เล่นบอลสดในราคาครึ่งควบลูกครับ ส่วน คู่ต่อไปเป็นคู่ระหว่างโอลิมปิกมาร์เซย์เปิดบ้านรับการมาเยือนของ ปารีสแซงต์แชร์แมงวันนี้ออกมาเยือนนอกบ้านต่อ หนึ่ง ลูก แต่สกอร์สูงครึ่งแรกที่ผมไปเช็คมานั้นจาก สิบ นัดหลังสุดนั้นสูงไปถึง แปด เกมต่ำ สอง เกม วันนี้ปารีสถึงจะมาเยือนนอกบ้านแต่ผมมั่นใจว่าคู่นี้ครึ่งแรกยิงกันแน่นอน หนึ่ง ลูกครับ วันนี้ให้เล่นบอลสดให้ต่อครึ่งควบลูกสูงครึ่งแรกปารีสแซงต์แชร์แมงครับ ส่วนสกอร์สูงครึ่งแรกคู่สุดท้ายของค่ำคืนของวันนี้ก่อนที่จะไปฟังคู่สุดท้ายนั้นก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาวิเคราะห์ฟุตบอลในครั้งต่อๆไปอีก ส่วนสกอร์สูงครึ่งแรกคู่สุดท้ายวันนี้คือเป็นคู่ระหว่าง อาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัมเปิดบ้านรับการมาเยือนของ พี เอส วี Open อันดับ สอง ของลีกฮอลแลนด์ วันนี้จากสถิติที่ผมไปเช็คมานั้น สิบ นัดหลังสุด ถือว่า สูงไปถึง สิบ เกมไม่มีต่ำเลยแม้สักเกม หนึ่ง ลูกมีแน่นอนครับสำหรับครึ่งแรกวันนี้ให้เล่นบอลสด สกอร์สูงครึ่งแรก อาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัม หนึ่ง ลูกมีแน่นอนครับสำหรับ อาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัมให้เล่น บอลสด นะครับสูงครึ่งแรกครึ่งควบลูก อาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัมให้เล่นบอลสดครับ ขอย้ำ ก็หลังจากจบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อเป็นกำลังใจผมมาวิเคราะห์ฟุตบอลในครั้งต่อๆไปขอบคุณครับ